วิธีขายเหรียญและถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารด้วยรูปแบบ P2P ในแอป Binance ทำยังไง ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Investor Network เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีขายเหรียญแบบ P2P นะครับว่าเวอร์ชันล่าสุดของ Binance เนี่ยทำยังไงนะครับ
สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่ได้สมัคร Exchange Binance ก็สามารถสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หรือเพื่อนๆจะกรอกโค้ดนี้ตอนที่สมัครครั้งแรกก็ได้ เพื่อนๆก็จะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมในการเทรดอยู่ที่ 20%ตลอดชีพด้วยนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันได้เลยครับเวลาที่เราจะขายเหรียญนะครับก็ให้เพื่อนๆมาที่คำว่าการแลกเปลี่ยนแบบ P2P ตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะมีการขาย 2 รูปแบบนะครับเหมือนกับการซื้อเลยนะครับก็คือจะมีการขายแบบ P2P ในการเลือกร้านค้าได้นะครับหรือว่าเราจะขายแบบด่วนก็ได้นะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้นะครับมันจะมีเขียนว่าซื้อกับขายนะครับเราก็เปลี่ยนมาเลือกคำว่าขายนะครับ ขายตรงนี้เห็นไหมนะครับแล้วก็สามารถขายแบบด่วนก็ได้นะครับหรือว่าจะขายแบบ P2P ตรงนี้ก็ได้นะครับ P2P เราก็จะสามารถขายโดยการเลือกร้านค้าได้นะครับก็กดตรงนี้นะครับคำว่าขาย กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีเหรียญให้เราขายนะครับทั้งหมด 5 เหรียญด้วยกัน USDT BTC BUSD bnb แล้วก็ ETH นะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะเอาเหรียญมาขายแบบ P2P ตรงนี้ได้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องทำการโอนมาก่อนนะครับสมมุติว่าเราเนี่ยทำการเทรดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับยอดเงินตรงนั้นเนี่ยมันจะไปอยู่ที่กระเป๋า spot นะครับเดี๋ยวผมกลับมาให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับกลับไปที่เมนู spot ก่อนนะครับก็คือมาที่กระเป๋าเงินตรงนี้นะครับเมนูด้านล่างขวามือ กดมาที่ตรงนี้เสร็จปั๊บนะครับ เวลาที่เราทำการเทรดแล้วเนี่ยยอดเงินของเรานะครับมันจะยังคงอยู่ในกระเป๋าของ spot ตรงนี้นะครับเราก็จะต้องทำการย้ายเงินนะครับย้ายสกุลเงินของเราเนี่ย เข้าไปที่ Funding ก่อนนะครับเราถึงจะทำการขายแบบ P2P ได้ซึ่งวิธีการโอนจาก spot ไป Funding นะครับก็ให้เพื่อนๆมากดตรงนี้ได้เลยนะครับกดโอนตรงนี้ กดโอนตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ว่า เราจะโอนจากกระเป๋า spot นะครับไปถึงกระเป๋า Funding ของเรานะครับด้วยสกุลเงินไหนเราก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น USDT นะครับ USDT ใส่ไป USDT นะครับผมก็กดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็เราก็ใส่จำนวนได้นะครับว่าเราจะใส่จำนวนไปเท่าไหร่นะครับสมมุติว่าผมใส่ไปที่ 20 USDT แล้วกันนะครับก็กดยืนยันการโอนได้เลยครับ ก็เรียบร้อยนะครับผมทีนี้เนี่ยยอดเงิน USDT นะครับจาก Spot เนี่ยก็จะย้ายไปที่ Funding เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็กดไปที่ Funding ได้เลยครับ พอมาที่ Funding นะครับจริงๆตรงนี้มันก็มียอดเงินของผมอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ 20 USDT นะครับมันก็ได้เพิ่มมาในจำนวนตรงนี้เข้าไปนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็มาเลือกคำว่า P2P ตรงนี้ได้เลยครับ กดคลิกเข้ามานะครับแล้วก็มาเลือกนะครับเปลี่ยนจากซื้อเนี่ยให้เป็นขายนะครับตรงนี้แล้วก็อย่าลืมเลือกสกุลเงินด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นสกุลเงินอื่นเนี่ยเวลาที่เราทำการซื้อขายเนี่ยมันก็จะเป็นของประเทศนั้นๆด้วยนะครับผม สมมุติว่าผมจะทำการขายนะครับผมก็มากดเลือกคำว่าขาย นะครับ ในการขายแบบนี้นะครับก็จะสามารถเลือกร้านค้าได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากขายแบบด่วนนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาเลือกร้านค้าเองนะครับ ก็สามารถมาเลือกตรงนี้เป็นแบบด่วนได้นะครับ ผมนี่เลือกเป็นแบบด่วนก็สามารถขายได้เหมือนกัน นะครับ แต่ตรงนี้ผมจะขายแบบเลือกร้านค้าให้ดูแล้วกันนะครับมากดตรงนี้เหมือนเดิม เลือกคำว่า P2P นะครับ แล้วก็กดคำว่าขาย ทีนี้ในการขายแบบนี้นะครับ แต่ละร้านเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างร้านนี้นะครับ ถ้าเกิดผมจะขายให้กับร้านนี้เนี่ย ผมจะต้องขายขั้นต่ำอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 88,000 บาทโดยทีเดียวนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะขายแค่ 20 เหรียญนะครับ ผมก็ต้องเลือกร้านอื่นนะครับ ก็ต้องเลือกไปเรื่อยๆ แต่ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ถ้าเกิดเรายิ่งเลื่อนลงเนี่ย rate ในการขายนะครับ ก็จะยิ่งถูกลงเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดผมขายให้กับร้านนี้นะครับ ร้านแรกเนี่ยเห็นไหมผมจะได้ rate อยู่ที่ 33.17 บาทนะครับ โดยที่ถ้าเกิดผมขายให้กับร้านที่2นะครับ ผมจะได้ rate อยู่ที่ 33.16 บาทนั่นเอง แต่ตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่สามารถขายให้กับ 2 ร้านนี้ได้นะครับ เพราะว่าสตาร์ทเขาก็คืออยู่ที่ 50,000 บาทนั่นเองนะครับ ผมจะขาย 20 เหรียญก็อยู่ประมาณ 500 บาทนะครับผมก็จะต้องเลือกหาร้านที่เริ่มขายนะครับ ตั้งแต่ 500 บาทขึ้นไปนะครับ อย่างร้านนี้เห็นไหมเริ่มมาละ 1,000 บาทนะครับ แต่ก็ rate ก็จะต่ำลงเรื่อยๆนะ เห็นไหม นะครับ ก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆ จะมีร้านขาย 500 บาทไหมนะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา อย่างร้านนี้นะครับ ร้านนี้ก็คือเริ่มขายอยู่ที่ 200 บาทนะครับ ถึง 37,963 บาทเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์ในการเทรดนะครับ หรือว่าในการทำธุรกรรมของร้านนี้ก็คืออยู่ที่ 184 ครั้ง โดยมีอัตราความสำเร็จนะครับ อยู่ที่ 99.46% ด้วยนะครับ ผมก็จะกดขายตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็รับเป็นแบบ bank transfer ด้วยนะครับ ก็คือผ่านบัญชีธนาคารโดยตรงนะครับ ก็กดขายได้เลย ในการขายตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกขายได้นะครับ ว่าจะขายโดย fiat หรือว่าจะขายโดยคริปโตนะครับ คือตรงนี้เราสามารถเลือกได้ อย่างถ้าเกิดผมอยากจะขาย 20 USDT นะครับ ผมก็สามารถใส่ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ซึ่งเขาก็จะคำนวณออกมาให้เรานะครับว่า 20 USDT เนี่ยเป็นจำนวนเงินกี่บาทนะครับ อย่างตรงนี้ก็คือผมจะได้ 656 บาท 20 สตางค์นั่นเอง แต่ถ้าเกิดผมขายโดย fiat นะครับ โดย fiat เนี่ยคือเราสามารถกำหนดได้เลยนะครับ โดย fiat คือผมอยากจะขาย 500 บาท แต่ไม่รู้นะว่าเป็นกี่ USDT นะครับ ผมก็สามารถใส่ไปได้เลย 500 บาท ระบบก็จะคำนวณให้เรานะครับ ว่าถ้าผมขายจำนวน 500 บาทเนี่ย ผมจะต้องจ่ายเป็น USDT นะครับ อยู่ที่ 15.23 USDT นั่นเองนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะขายแบบไหนนะครับ ผมจะขายแบบคริปโตแล้วกันนะครับ เมื่อกี้โอนมาแล้ว 20 เหรียญนะครับ ก็ขายไปเลย 20 เหรียญนะครับ ก็ได้ rate ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาเลือกวิธีการชำระเงินตรงนี้ครับ เลือกวิธีการชำระเงินนะครับ ก็เลือกไปนะครับ ว่าจะให้ทางของร้านค้าตรงนี้เนี่ยโอนเงินมาให้เราผ่านบัญชีไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นบัญชีนี้แล้วกันนะครับ ก็กดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ พอเลือกเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดตรงนี้ได้เลยครับ ขายฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ กดคลิกต่อไป พอมาถึงหน้านี้นะครับ เราก็ไปคุยกับทางร้านค้าได้เลยนะครับ โดยการเข้ามาที่เมนูแชทด้านบนขวามือตรงนี้นะครับ กดคลิกเข้ามานะครับ เขาก็จะแนะนำนะครับประวัติคร่าวๆนะครับ สวัสดีค่ะ ทางร้านยินดีให้บริการเราอยู่หน้าจอตลอดพร้อมที่จะให้บริการลูกค้า เราก็พิมพ์แจ้งเขาไปนะครับว่าพร้อมครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ คือในการที่เราจะขายเหรียญให้กับเขานะครับ เราจะต้องได้รับเงินก่อนนะครับ เราถึงจะทำการปล่อยเงินให้กับทางร้านค้านะครับ เพราะว่ามีเคสในกรณีตัวอย่างแล้วนะครับ อย่างในคลิปนี้นะครับผมเพื่อนๆลองไปหาดูนะ ผมจะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นเคสกรณีตัวอย่างนะครับ ที่ผมเนี่ยทำการปล่อยเงินให้กับทางร้านค้าร้านนั้น โดยที่ผมยังไม่ได้รับเงินเอง เลยทำให้ผมนะครับโดนโกงไปนะครับอยู่ที่ประมาณ 70,000 บาทเลยนะครับสำหรับอุทาหรณ์ครั้งนั้นแล้วกันนะครับผมก็เอาไปดูเป็นวิทยาทานแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนั้นนะครับที่ผมทำไปเนาะโอเค ทีนี้เราก็รออย่างเดียวนะครับรอให้ทางร้านค้าตรงนี้นะครับโอนเงินมาให้เราก่อนนะครับแล้วเราก็ไปเช็คในบัญชีธนาคารของเราว่ายอดเงินเข้าหรือยังนะครับถ้าเกิดเข้าแล้วเราก็กดยืนยันว่าได้รับชำระเงินตรงนี้ได้เลยนะครับทีนี้ก็รออย่างเดียวนะครับตอนนี้นะครับเขาก็มีการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่า เห็นไหมตรงนี้เนี่ยด้านบนนะครับก็จะมีข้อความแจ้งเตือนเข้ามานะครับว่าทางร้านค้าเนี่ยได้ทำการโอนเงินมาให้เราแล้วนะเราก็กดเข้าไปดูคำว่าเมนูแชทตรงนี้ได้เลยครับเขาก็บอกว่าโอนเรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าเช็คแล้วกดยืนยันให้ด้วยนะครับเราก็กดกลับมานะครับแล้วเราก็ไปเช็คในบัญชีธนาคารเราก่อนนะครับว่าได้รับจริงหรือเปล่านะครับในจำนวนยอดเงินเท่านี้นะครับก็ไปที่ธนาคารของเราได้เลยเมื่อเราตรวจเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการส่งเหรียญไปให้ทางร้านค้าได้เลยครับโดยการกดกลับมานะแล้วก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับแล้วก็มาคลิกตรงนี้ครับคำว่ายืนยันว่าได้รับชำระเงินแล้วนะครับเราก็กดไปได้เลยนะครับแล้วก็กดตรงนี้ครับ ติ๊กถูกนะครับแล้วก็ยืนยันไปได้เลยนะครับแต่ว่าเราจะต้องทำการเช็คยอดเงินก่อนนะว่ายอดเงินของเราเข้าไหมนะครับเมื่อกี้ก็มีการส่งสลิปมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วผมก็เข้าไปเช็คเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยผมก็กดยืนยันไปได้เลยครับ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับหลังจากที่เรากรอกรหัส QR code นะครับที่ได้รับมาเรียบร้อยนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผมก็กดดีไปนะครับผมแล้วก็เสร็จสิ้นได้เลยครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการขายเป็นที่เรียบร้อยนะครับยอดเงินก็เข้ามาในบัญชีผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยู่ที่656บาท20 สตางค์นั่นเองนะครับผม โดยเรทราคาที่ผมขายไปก็คืออยู่ที่32บาท81 สตางค์นั่นเองนะครับจำนวนที่ผมขายไปก็คือ20 USDT นั่นเองนะครับสำหรับร้านนี้นะครับผม ก็เท่ากับว่าการขายของผมก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับวิธีการขายเหรียญแบบ P2P นะครับเพื่อนๆก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถขายได้ถึง5สกุลเงินด้วยกันนะครับก็คือ USDT BTC นะครับ BUSD bnb แล้วก็ ETH นะครับหรือว่า Ethereum นั่นเองเราสามารถทำการขายได้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ5สกุลเงินนี้แล้วเราก็สามารถดูประวัติย้อนหลังได้นะครับในคำว่า Order เมนูด้านล่างตรงนี้นะครับ กดเข้ามานะครับแล้วก็คำว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับตรงนี้ ก็เขาก็จะบอกนะครับประวัติการซื้อขายของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อันไหนที่เสร็จสิ้นแล้วนะครับ อันไหนที่ยกเลิกแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีบอกให้นะครับ อันไหนที่รอดำเนินการอยู่นะครับ ตรงนี้ มันก็จะบอกนะครับ เราก็สามารถเข้ามาดูประวัติได้นะครับสำหรับหน้า P2P หรือว่าหน้า Order ตรงนี้นะครับผม กลับมาที่หน้าหลักนะครับสำหรับการขายแบบ P2P นะครับก็สามารถทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากจะขายแบบด่วนนะครับแบบขี้เกียจจะมาเลือกร้านค้านู่นนี่นั่นนะครับเราก็กดมาขายแบบด่วนได้นะครับโดยการเปลี่ยนคำว่า P2P นะครับเป็นคำว่าด่วนตรงนี้ได้เลย ตอนนี้ก็คือ Binance นะครับรองรับอยู่ที่ 5 สกุลเงินด้วยกันนะครับการขายตรงนี้นะครับมันจะมีขั้นต่ำด้วยนะครับถ้าเกิดการขายแบบด่วนตรงนี้เนี่ยขั้นต่ำก็คืออยู่ที่500 บาทนั่นเองนะครับโดยประมาณนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งในการขายตรงนี้นะครับเราก็สามารถใส่จำนวนไปได้เลยนะครับว่าเราจะขายกี่ USDT นะครับสมมุติว่าผมจะขายอยู่ที่ 10 USDT นะครับเราก็กดขายฟรีตรงนี้ได้เลยครับ แต่มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับจำนวนขายขั้นต่ำอยู่ที่ 20 นะครับเพราะฉะนั้นในการขายแบบด่วนของ P2P เนี่ยเราจะต้องขายขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ 20 USDT นะครับผม แล้วก็กดขายฟรีแบบไม่มีค่าธรรมเนียมได้เลยครับ แล้วเราก็เลือกบัญชีธนาคารนะครับว่าจะขายให้ทางของร้านค้าเนี่ยโอนเข้าบัญชีไหนของเรานะครับก็สามารถเลือกได้นะครับอย่างส่วนตัวผมเนี่ยก็ได้ทำการผูกบัญชีไปนะครับ2บัญชีด้วยกันนะครับผม ถ้าใครที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีนะครับก็สามารถทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมก็ได้ทำการสอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะผมจะแปะลิงก์วิดีโอนะครับไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัคร Exchange Binance นะครับในการเทรดซื้อขายคริปโตเคอเรนซีนะครับเพื่อนๆสามารถสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะกรอกรหัสนี้ไปก็ได้นะครับในตอนที่สมัครครั้งแรกนะครับผมเพื่อนๆก็จะได้สิทธิพิเศษนะครับในการได้รับส่วนลด 20% นะครับตลอดชีพด้วยเนาะเวลาที่เราจะทำการเทรดซื้อขาย เหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับใน Exchange ของ Binance นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมมีข้อมูลอะไรใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ